สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง vnp มีเรื่องเล่า ผมยืนอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา บริเวณท่าเรือข้ามฟากฝั่งคลองลัดโพ ที่จะไปท่าเรือพระรามสาม ด้านข้างปากคลองลัดโพนะครับ ช่วงนี้น้ำเจ้าพระยาก็ขึ้นสูงมากเรือข้ามฟากที่นำผู้โดยสารจากท่าเรือบริเวณถนนพระรามสาม ก็มาเข้าเทียบท่านะครับ ที่ท่าเรือลัดโพ นำผู้โดยสาร แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์ รถมอเตอร์ไซค์ก็นำมาได้นะครับ คนพร้อมรถมอเตอร์ไซค์ก็ราคา สิบเอ็ด บาท ผู้โดยสารทั่วไปก็อยู่ประมาณ สี่ บาทคลิปนี้ผมก็อยากพาท่านผู้ชมนะครับ มาดูงานก่อสร้างเขื่อน แล้วก็ทางเดินริมคลองลัดโพ ซึ่งอยู่ในตำบลทรงคนอง อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการโดยมีกำหนดการนะครับตามแผน ก็จะมีการสร้างเขื่อนติดตั้งทางเดินราวกันตก คาดว่าจะเสร็จปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ล่าสุดนะครับ เท่าที่ผมเข้าไปสำรวจ ตอนนี้งานก่อสร้างเขื่อนทางเดิน ติดตั้งราวกันตกตอนนี้เสร็จแล้ว เหลือเก็บงานไม่มากนะครับ อย่างเช่นไฟส่องสว่าง ทางเดินด้านข้างริมเขื่อน แล้วก็ถนนทางเข้าออก บริเวณนี้นอกจากมีการปรับปรุงคลองลัดโพแล้ว ก็ยังมีการสร้างสวนสาธารณะ ภายหลังเสร็จสิ้นการก่อสร้างสะพานวงแหวนอุตสาหกรรม นั่นก็คือสวนสุขภาพลัดโพ โดยส่วนนี้นะครับ เปิดให้บริการในช่วงเวลาตีห้าจนไปถึงสามทุ่ม เพื่อให้ประชาชนทั่วไปมาเดินเล่นพักผ่อน หรือว่าออกกำลังกาย ภายในสวนก็ยังมีพิพิธภัณฑ์จัดแสดงโครงการพระราชดำริ ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เก้า และประเพณีรวมถึงวัฒนธรรมชาวมอญพระประแดง ตรงนี้ก็เป็นบริเวณสวนสาธารณะ ที่ประชาชนทั่วไปนะครับ สามารถมานั่งพักผ่อน เดินเล่นหรือว่าออกกำลังกายได้ สามารถนำรถเข้ามาจอดได้นะครับ ไม่คิดค่าบริการ สวนก็จะอยู่ริมถนนเพชรหึง เปิดให้เข้าใช้พื้นที่ในช่วงตีห้านะครับ ไปถึงสามทุ่มคลองลัดโพก็เป็นชื่อคลองเดิม บริเวณตำบลทรงคนองนะครับอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ ก็จะมีสะพานข้ามคลองพื้นที่ไปยังส่วนที่เรียกกันว่าคุ้งบางกระเจ้า ซึ่งหลายท่านก็รู้จักกันได้ดี คุ้งบางกระเจ้าก็เป็นเสมือนเกาะที่มีแม่น้ำเจ้าพระยาล้อมรอบคลองลัดโพนะครับ เดิมก็มีลักษณะตื้นเขิน ต่อมาได้มีการจัดสร้างโครงการตามพระราชดำริ เป็นการบริหารจัดการน้ำเพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วมกรุงเทพมหานคร โดยยึดหลักการเบี่ยงน้ำ ภายใต้การดูแลของหน่วยงานหลักสามหน่วยงาน นั่นก็คือกรมชลประทาน กรุงเทพมหานคร และคณะกรรมการพิเศษ เพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ในพระบาทสมเด็จ พระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ซึ่งได้ทรงห่วงใย ทรงหาหนทางช่วยเหลือ วิเคราะห์ปัญหา จึงมีพระราชดำริให้พัฒนาใช้คลองลัดโพ ซึ่งเดิมก็มีความตื้นเขิน ขุดให้มีความลึก เจ็ด เมตร และมีความกว้าง แปดสิบ เมตร ให้การระบายน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาลงสู่อ่าวไทย ให้มีความรวดเร็วมากยิ่งขึ้น เมื่อก่อน บริเวณคุ้งบางกระเจ้านะครับ ในช่วง หน้าน้ำนะประมาณปลายปี ก็จะมีน้ำท่วมถนนเพชรหึงนะครับ หลังมีการก่อสร้างสะพานวงแหวนอุตสาหกรรมแล้วก็มีการขยายคลองลัดโพนะครับ ตั้งแต่นั้นมานะ ถนนเพชรหึงนะครับน้ำก็ไม่ท่วมอีกเลยนะ ประตูน้ำก็จะมีทั้งหมดสี่ช่องนะครับ ซึ่ง แต่ละช่องก็เป็นอิสระต่อกันนะ สามารถจะเปิด ได้ทั้งหมดสี่ช่องนะครับหรือเปิดช่องเดียวก็ได้ งานก่อสร้างก็คืบหน้าไปมากนะครับ คลิปที่แล้วผมมายังไม่ได้ติดตั้งราวกันตกนะ ตอนนี้ราวกันตกก็เสร็จแล้วนะครับ พื้นทางเดินก็มีแล้ว เมื่อก่อนจะมีเฉพาะฝั่งตรงข้ามนะครับ ฝั่งที่มีการก่อสร้างตอนนี้ยังไม่มีนะเพิ่งมาก่อสร้างนะครับ ต่อไป ก็จะเดินได้บริเวณนี้ ก็อาจจะได้มุมถ่ายภาพนะครับสวยๆ ตรงบริเวณแถวๆสะพานข้ามคลองลัดโพ ก็มักจะมีนักท่องเที่ยวนะครับ ที่เข้ามาในคุ้งบางกระเจ้าหรือว่า ทั่วๆไปนะครับมักจะมายืนถ่ายภาพสะพานภูมิพลนะครับ บริเวณมุมนี้นะ ถ้างานก่อสร้างทางเดินแล้วเสร็จนะครับ ก็อาจจะเป็นอีกมุมหนึ่งนะ ที่อาจจะได้ภาพสวยๆ ในการถ่ายสะพานภูมิพล เพิ่มขึ้น คลิปนี้ก็พามาชมนะครับความคืบหน้าการก่อสร้างเขื่อนทางเดินคลองลัดโพ ขอบคุณสำหรับท่านที่รับชมนะครับและขอบคุณสำหรับท่านที่กดไลค์กดติดตาม และขอบคุณท่านที่สนับสนุนช่อง vnp มีเรื่องเล่าพบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ